สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูเก๋
สวัสดีค่ะคุณน้องติ๋วและน้องอิง วันนี้นะครูเก๋จะชวนน้องติ๋วและน้องอิงนะ มาทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันนะคะ
โอ้ยตื่นเต้น
ทำอะไรอ่ะ
อยากรู้ใช่ไหม ใช
ใช่ค่ะ
่
ก่อนที่เราจะอธิบายให้ฟังนะว่าต้องทำอะไรนะ คุณครูจะชวนให้น้องๆนะ ไป ให้ตะกร้าคนละ1ใบ แล้วก็ไปเก็บสิ่งที่หนูคิดว่ามันเป็นธรรมชาตินะคะ อะไรเอ่ยเป็นธรรมชาติบ้างลูก
ใบไม้
กิ่งไม้
ถูกต้อง
ก้อนหิน
ได้เลย อะไรก็ได้นะที่หนูคิดว่ามันทำมาจากธรรมชาตินะคะเก็บมาให้ได้เยอะที่สุดนะ
อืม ได้
เคยได้ยินคำว่าแมนดาล่าไหมคะ
คืออะไรอะคะ
ไม่เคยได้ยินเลยเนาะคำว่าแมนดาล่าเนี่ยนะมันแปลว่ามณฑล
อืม
มณฑลก็คืออะไรก็ได้ที่มันเป็นการล้อมรอบอยู่ด้วยกัน ล้อมรอบเป็นวงกลม ถ้าเด็กนึกถึงวงกลมนึกถึงอะไรบ้างที่บ้าน จาน มีจานแบบนี้เลยใช่ไหม วงกลมมีอะไรอีกที่บ้าน
กระติกน้ำคุณพ่อ
อ๋อ ส่วนไหนที่เป็นวงกลมคะ
ต้องปากค่ะกลม
อ๋อมีปากกลมๆเนาะมีอะไรอีกไหม
ๆนาฬิกา
มีนาฬิกากลมๆโอเคทั้งหมดที่จะเป็นกลมๆเนี่ยเราจะเรียกว่ามันคือแมนดาล่าเนาะคุณครูก็มีนี่อย่างตัวอย่างเช่นตะกร้ากลมไหมลูก
กลมค่ะ
กลม ทีนี้คุณครูนะจะให้เด็กๆนะ ไป หาสิ่งที่อยู่ในบ้านเราไปตามหาอะไรที่มีความกลมๆ ถ้าเราจะทำแมนดาล่าเราต้องสร้างมณฑลขึ้นมาก่อนนะสมมุติเป็น
อืม
อันนี้อาจจะสมมุติเป็นตัวบ้านของเรานะคุณครูสมมุติจานใบนี้กลมไหมลูก
กลมค่ะ
นี่เป็นแมนดาล่าของคุณครูนะคะนี้เราจะเริ่มสร้างแมนดาล่ายังไงนะเด็กๆจะต้องอันนี้เราต้องใช้สมาธิดีๆนะต้องใช้การรู้ตัวรู้สึกตัวเนาะเด็กๆมองดูว่าอะไรเป็นตัวแทนของเราสมมติคุณครูรู้สึกว่า ตัวแทนของคุณครูในวันนี้นะคุณครูอยากให้ นี้เป็นตัวแทนของครูคุณครูก็จะวางตรงกลาง วางตรงกลางแบบนี้นะคะ ในบางช่วงเวลาเนี่ยเราก็อาจจะมีความรู้สึกหลายๆความรู้สึกเกิดขึ้นนะแต่ตอนนี้วันนี้คุณครูรู้สึก มัน สบายๆแล้วตอนนี้รู้สึกสบายๆมีลมพัดเย็นๆคุณครูรู้สึกว่า มันเหมือนกับความรู้สึกของดอกไม้ดอกนี้เลยคุณครูอยากให้ดอกไม้นี้เป็นตัวแทนของความรู้สึกของคุณครูที่มีความสบายๆคุณครูวางไว้ทางซ้ายมือนี้นะ เอ๊ะแต่ว่า เราก็ไม่ได้สบายสบายทุกวันเนาะบางวันเราอาจจะรู้สึกตรงกันข้าม อะไรที่ตรงข้ามกับความสบายสบายไหม
ความไม่สบายกายสบายใจ
อ๋อความหงุดหงิด ในบางวันเราก็จะรู้สึกที่ตรงกันข้ามกับความสบายสบายมีอะไรคะลูก
ความ ไม่สบายใจ
ไม่สบายใจ
เสียใจ
เสียใจหงุดหงิดเนาะนี่คุณครูรู้สึกว่าบางทีบางวันของคุณครูอาจจะเป็นดอกไม้ที่ไม่สบายใจเลยตรงกันข้ามกันเห็นไหมคะอันนี้คือความสบายใจอันนี้คือความไม่สบายใจเนาะชีวิตของเราก็เป็นเช่นนี้แหละเนาะแต่ว่าบางทีนะคุณครูก็รู้สึก ตื่นเต้นมากเลยที่วันนี้จะมาสอนเด็กๆนะคุณครูให้ความตื่นเต้นเป็นก้อนหินก้อนนี้นะ ครูให้ความรู้สึกตื่นเต้นโหนี่คุณครูตื่นเต้นจังเลยอ่ะมาสอนเด็กๆไม่รู้ว่าจะคุยกับเด็กๆแล้วเด็กๆจะเข้าใจคุณครูไหมนะ แต่คุณครูก็คิดว่า จริงๆแล้วเด็กๆเนี่ยก็น่ารักแล้วก็ให้โอกาสครูเก๋นะครูเก๋ก็รู้สึกว่า น่าถึงแม้ว่าจะมีความรู้สึกตื่นเต้นนิดๆแต่ว่าในความตื่นเต้นนั้นความตรงกันข้ามกับตื่นเต้นก็คืออะไรคะ รู้สึกว่า
ดีใจ
เราอาจจะมีความสงบขึ้นมานิดนึงเนาะว่าเด็กๆน่าจะให้โอกาสเรานะคุณครูจะวางไว้ตรงกันข้ามกันแบบนี้ เด็กๆสามารถที่จะออกแบบมันดาร่าของตัวเองเป็นยังไงก็ได้นะคะแต่ในขณะที่เด็กๆหยิบนะอยากให้เด็กๆรู้สึกตัวกับการใช้มือของตัวเองสัมผัส และ ลองทำความรู้จักกับสิ่งที่เราสัมผัสนี้นะว่าเฮ้ยเรารู้สึกยังไงบ้างแล้วเด็กๆก็ค่อยๆวางลงไปด้วยความเบามือนะคะ ทุกครั้งที่เด็กๆวางให้เด็กๆมองว่าอะไรคือคำตรงข้าม สิ่งที่ตรงข้ามคืออะไรเด็กค่อยวางลงไป นะแมนดาร่าของเราก็เริ่มเป็นวงกลมนะนี่คือตัวของเรานะคะตัวของเราที่ เราจะ ในหนึ่งวันนี้เรามีความรู้สึกที่แตกต่างกันมากเลยในขณะที่เราทำนะเราก็จะไม่คุยกับใคร เด็กๆอยากลองทำแมนดาร่าของตัวเองไหมคะ
อยากค่ะ
ครูเก๋อยากรู้ว่าตอนที่ทำอะค่ะพวกเรารู้สึกกันยังไงบ้าง
ตอนที่ติ๋วทำนะคะตอนแรกก็รู้สึก ใจมันร้อนอยากรีบทำให้เสร็จค่ะแต่พอแบบเราเริ่มวางทีละนิดทีละนิดใจของเราก็เริ่มมาจดจ่อกับที่ขณะเราวางก็เริ่มสนุกมากขึ้นก็อยากทำต่อ ใช่ค่ะก็สงบมากขึ้นมีสมาธิกับมันอยากทำอีกมีความรู้สึกอยากทำอีก
พอทำทำไปก็รู้สึกเพลินขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็อย่าใจที่ความร้อนมันหายไปไหมคะ
ใช่ มันค่อยๆหายค่ะพอเราแบบมาจดจ่อกับการวางมากขึ้นความที่แบบเรารีบแบบอุ้ยอยากทำให้เสร็จใช่ตอนแรกค่ะความรู้สึกนั้นมันก็ค่อยๆลดลง อืม
โอเคแล้ว น้องอิงล่ะคะ
ตอนทำรู้สึกโอ๊ยมันยากจังเลยต้องวางยังไงบางครั้งก็อาจจะหลักลับต้องเขาบอกว่าต้องวางตรงข้ามใช่ไหมคะเอ๊ะเราจะวางแบบเรียงกันอย่างนี้ไปเลยได้ไหมแต่ว่าพอเราพยายามทำตาม step แล้วทำให้เรารู้ว่าเรามีสติมากขึ้นแล้วรู้สึกว่าเราทำอะไรช้าลงแต่ละไอเดียมันก็เริ่มมาจากเอ๊ะตอนแรกทำยากจังเลยไม่สวยจังเลยพอเติมนิดเติมหน่อยไอเดียมันก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกสนุกในการทำค่ะ
โอเคดีใจด้วยนะคะ
ค่
ค่
เขาขอบคุณนะ
ะ
ะ
คะน้องจิ๋วและน้องอิงที่มาเรียนรู้ร่วมกันในวันนี้กับครูเก๋นะคะ
ค่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ะ
ขอบคุ
ะ
ขอบคุณค่
ณค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ะ